สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุยเรื่อง ทำไม เยอรมนีถึงแพ้สงครามโลก ทั้งสองครั้งนะครับ คือรบทีไรก็แพ้ทุกทีนั่นแหละครับ พอดีเมื่อคืนก่อน ผมดูภาพยนตร์เรื่อง Das Boot Das Boot นี่ก็แปลง่ายๆว่า The Boat นั่นแหละครับ ก็คือเรือลำนั้นเรือเล็กนะ Boot Boat คือเรือที่เล็ก ถ้าใหญ่ก็จะเป็น ship ภาษาอังกฤษเรียก ship ภาษาเยอรมันเรียก Schiff ก็เรียกคล้ายๆกันนะครับอ่ะ มันก็มีฉากหนึ่งครับที่ ผู้การเรือเนี่ยเขา บอกว่า เขาพูดทำนองว่ามันเป็นเรื่องที่ งี่เง่ามากที่พยายามจะ สกัดกั้น กองคาราวานทางเรือที่ขนส่ง สินค้าอุปโภคบริโภค มา ให้อังกฤษนะครับส่งมาจากอเมริกาส่งมาจากแคนาดา คือมันก็เลยทำให้ผมคิดว่าจะมาคุยเรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆล่ะครับ มันเป็นเรื่องที่ งี่เง่าไร้สาระมากที่ทำแบบนั้นมันได้ไม่คุ้มเสียครับมันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย คือปฏิบัติการเนี้ย ปฏิบัติการ ผมเข้าใจ ว่าจำไม่ค่อยได้นะ มันชื่อว่าจิ้งจอกทะเลครับ มันไร้สาระอ่ะ มันงี่เง่าจริงๆอ่ะคืออย่างนี้ครับเขาก็จะเอาเรือดำน้ำเนี่ยไปคอยดักยิง ดักโจมตีกองเรือขนสินค้าเนี่ยขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย ที่กลางทางนะที่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก ความสูญเสียของเยอรมันเนี่ยมันมากมายมหาศาลครับคือ เสียเรือดำน้ำเนี่ยเสียไปเป็นร้อยลำแล้วก็เสียกำลังทหารเนี่ย ไป ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 นายนะครับ มันโดยที่มันไม่ได้อะไรขึ้นมาครับ คือต่อให้คุณทำยังไงคุณไม่สามารถที่จะกั้นมหาสมุทรได้หรอกคุณไม่สามารถที่จะ ปิดการเดินทาง ขนส่งอันนี้ได้ คุณจะต้องใช้เรือดำน้ำมหาศาลใช้งบประมาณมหาศาล ซึ่งมันไม่มีเยอรมันไม่ได้ มีงบประมาณขนาดนั้นไม่ได้มีเรือดำน้ำมากขนาดนั้นไม่ได้มีทหารมากขนาดนั้น แล้วต่อให้ปิดได้เนี่ย ไม่มีสินค้าไม่มีอะไรมาเลยเนี่ยอังกฤษมันก็ไม่ยอมแพ้ครับ ซึ่งกัปตันก็บอกอยู่แล้วไอ้กัปตันเรือเนี่ยเรือ U96 เนี่ยครับ เขาก็บอกว่า มันไม่ใช่ว่าปิดแล้วเชอร์ชิลเขาจะยอมแพ้นะ คือทำยังไงเขาก็ไม่ยอมแพ้หรอก แล้วมันก็ปิดไม่ได้ด้วยอย่างที่บอกนะครับคืออย่างเงี้ยมันก็ เสียเปล่าอ่ะ คือปกติผมก็จะอวยเยอรมันนะ แต่ว่าเรื่องนี้เราก็ต้องยอมรับครับว่า มัน เพราะมันทำวิธีแบบนี้มันคือมันไร้สาระ มันไร้เหตุผลมันไร้ประโยชน์อ่ะ มันก็ต้องแพ้ถ้าคุณลงทุนกับเรื่องโง่ๆแบบนี้ มันไม่มีทางชนะหรอกครับ ในภาพยนตร์เนี่ยก็กล่าวถึงว่าเรืออูเนี่ยเรือดำน้ำของเยอรมันเนี่ย อูเซ็กอุนนอยซิกเนี่ย เซ็กก็6นะครับ เซ็กอุนอุนก็และนอยซิกก็90เรืออู96เนี่ย มันก็ ทนทานมากสามารถดำน้ำเนี่ย260เมตรได้280เมตรก็ยังไม่แตกเลยครับเรือก็ยังไม่พังเลย ซึ่งถือว่าลึกมากนะครับเพราะว่าปกติเรือดำน้ำนี่สัก100เมตรก็เริ่มจะแย่ละ150เมตรก็เริ่มจะแย่แล้วแม้ว่าในมาตรฐานปัจจุบันนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไงครับ มัน คือเยอรมันเนี่ยเขาพยายามจะทำของดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆออกมา อาวุธดีๆแต่ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมันจะทำดีๆไปทำไมนะครับผมจะพูดถึง รถถัง หลายท่านก็ถ้าเป็นคนที่ติดตามหรือสนใจเรื่อง สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็จะทราบว่าเยอรมันเนี่ยเขามีรถถังไทเกอร์ ซึ่งใช้เครื่องยนต์ของไมบัคครับ ค่ะ <laughs> แล้วก็ ทรงพลานุภาพมากมีอานุภาพแบบโคตรๆ เป็นรถถังที่ดีมากปืนก็ใหญ่เกราะก็หนาเครื่องก็ดี แต่ว่ามันแพงครับแล้วมันก็สร้างยาก สุดท้ายเยอรมันสร้างได้อยู่ไม่กี่คันเอง รถถังไทเกอร์เนี่ยมันเหนือกว่ารถถังของสหรัฐอเมริกาก็รถถังที่สหรัฐอเมริกาใช้เยอะๆในสมัยนั้นก็คือรถถังเชอร์แมนนะ ซึ่งเป็นรถถังขนาดเล็ก เครื่องก็เครื่อง Ford Tractor เครื่องอะไรแบบอย่างเงี้ย แล้ว ก็ใช่ครับว่ามันต้องใช้รถถังเชอร์แมนเนี่ยลุมรถถังไทเกอร์ถึง10คันจึงจะอาจเอาชนะไทเกอร์ได้ แต่ มันมีเชอร์แมนมากกว่าไทเกอร์เป็น100เท่าอะครับ ยังไงคือโดยรวมแล้วมันก็สู้ไม่ได้อะไทเกอร์มันก็ไม่พอมากพอที่จะสู้กับรถถังเชอร์แมนห่วยๆได้เพราะว่ามันมีเชอร์แมนห่วยๆเยอะมีไทเกอร์อยู่ไม่กี่คันเองนะครับเนี่ยเยอรมันเขาจะชอบทำผลิตภัณฑ์บ้าๆบอๆแบบนี้ออกมาคือมันดีครับ มันดีมากแต่ว่ามันไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่มันจะต้องดีแบบนั้น นะ มันแพงเพราะมันดีเนี่ยมันต้องแพงครับ <laughs> มันเป็นปกติของโลกนะ ถ้ามันจะประเสริฐเลิศล้ำเนี่ยมันต้องแพง ปืนครับ ปืน ที่ใช้ใน สงครามโลกครั้งที่2ของเยอรมันอ่ะเริ่มจากปืนพก ปืนพกก็เป็นพวก ลูเกอร์พวก P08 หรือเป็น Walther P38 นะครับอะไรพวกนี้ ผลิตยากครับ ราคาแพงครับ ทุกวันนี้ มันก็ยังผลิตยากอยู่เลยแม้ว่าจะมีระบบอัตโนมัติมี CNC มีอะไรมันก็ยังผลิตยากอยู่เลยปืนพวกนี้มันผลิตยากมันราคาแพงต่อให้มันยิงดีแล้วยังไงล่ะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเช่นเดียวกันครับ ปืน K98 นะครับ มันก็ผลิตยากและราคาแพงมันจะแม่นยำแล้วมันจะทำไมล่ะทหารไม่ได้ยิงปืนแม่นกันทุกคนนะครับ มันความแม่นนี่มันไม่มีความจำเป็นเลยนะ ความดีมันไม่ได้มีความจำเป็นเลยความทนทานมันไม่ได้มีความจำเป็นเลย มันแม่น แต่ว่ามันยิงได้ทีละนัดนะมันเป็นระบบลูกเลื่อน แล้วมันก็ราคาแพง เพราะมันราคาแพงเนี่ยมันคือปัญหาแล้วครับมันต้องใช้เงินนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ลอยลงมาจากฟ้าให้นะครับมันต้องใช้เงินในการสร้างมันขึ้นมา ในขณะที่อย่างอเมริกา สหรัฐอเมริกา ปืนพกใช้1911ซึ่งมันเป็นปืนที่ผลิตง่ายราคาถูก นะ คุณผลิตบ้าๆบอๆมาเนี่ยเอาอะไหล่มาสับกันน่ะมันสับกันได้แต่พวก P08 พวก P38 เอาอะไหล่มาสับกันไม่ได้นะครับมันยิงไม่ได้เลยเอาอะไหล่มาสับกันมันยิงไม่ได้เลยมันต้องทำมาเฉพาะตัวมัน เห็นไหมครับว่ามันเป็นปัญหาแล้วยังเสือกราคาแพงอีก หรืออย่างปืนยาวของสหรัฐเขาจะใช้อะไรวะ ไอ้ที่มันใช้กระสุน30-06อ่ะ ผมลืมนะ เอานั่นแหละปลยบ88ไอ้ปลยอ่ะไอ้ปืนเล็กยาวที่ฝึกรอดอกันน่ะนั่นแหละไอ้ปืนนั่นแหละครับ มันผลิตง่ายมันราคาถูกมันไม่ต้องแม่นอะไรหรอกครับ มันทหารมันก็ไม่ได้จะยิงแม่นกันอยู่แล้วแหละ ยิงก็ยิงมั่วๆนะ อ่ะอันนี้ดีกว่า ปืนกลมือครับ ปืนกลมือ MP40 หรืออะไรประมาณนี้ของเยอรมัน ผลิตโคตรยากเลยครับแล้วราคาก็แพงอีกเหมือนเดิม ในขณะที่อังกฤษใช้ปืนกลมือสเตนกัน สหรัฐอเมริกาใช้ปืนกลมือ M3 กริสกัน ทั้งสเตนกันทั้งกริสกันเนี่ยผลิตง่าย เป็นเหล็กปั๊มแล้วก็เอาเชื่อมห่วยๆบ้าๆบอๆให้โรงงานจักรยานผลิตให้โรงงานราวตากผ้าผลิตให้โรงงานของเล่นเด็กผลิตได้ แต่ MP38 ต้องใช้เทคโนโลยีต้องใช้อะไรเครื่องมือชั้นสูงในการผลิต ต้องใช้ความชำนาญในการผลิต มันจะยิงดีแล้วมันจะทำไมล่ะครับมันไม่ได้ยิงอะไรอยู่แล้วมันมีไว้เชอร์ชิล นายกรัฐมนตรีอังกฤษในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ก็บอกว่า เราต้องการ ปืน หรืออะไรที่มันดูเหมือนปืน เอาไว้ให้ทหารถือ เอาไว้ให้ถือครับไม่ใช่เอาไว้ให้ยิงเอาไว้ถือให้ทหารมันรู้สึกว่ามีปืน ว่าฉันมีปืนมันจะห่วยมันจะอะไรก็ได้ขอให้มันเป็นดูเหมือนปืนมันพอจะ เรียกว่าปืนได้ มันไม่ต้องดีมันต้องราคาถูกให้ทหารถือ เขาบอกว่า เพราะยังไงทหารมันก็ยิงไม่โดนอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนมากทหารก็ตาย ตายก่อนจะได้ยิงเสียอีกแล้วมันจะต้องมีปืนดีๆแพงๆทำไม เนี่ยแหละครับแต่เยอรมันผลิตปืนโอ้โหคุณเคยเห็นไหม MP40 อ่ะ ปืนแม่ง โคตรดีอ่ะ ดียังไงแค่คุณดึงคันล้างลูกเลื่อนอะไรแบบนี้ คุณก็รู้แล้วครับว่ามันดี ส่งเสียงมันนี่ดีกลไกมันนี่โอ้โหปราณีตมากสลับซับซ้อนเกินเหตุ นะครับมันเป็นแบบนี้เยอรมันทำแบบนี้เสมอ เครื่องบิน เมสเซอร์สมิธ ซึ่งก็หลายท่านก็คงจะพอได้ยินมาบ้าง ดีมากครับ บินดีมากแล้วใช้หัวฉีดครับ ระบบหัวฉีดมันดียังไง มันทำให้สามารถบินตีลังกาได้ครับ ในขณะที่พวก Spitfire พวกอะไรที่ใช้เครื่องยนต์ Merlin Rolls-Royce Merlin Rolls-Royce Merlin ใช้ในMustang P51 Mustang ใช้ในเนี่ย Spitfire ใช้ในอะไรหลายอย่างนะ มันเป็นคาร์บูเรเตอร์ครับ มันบินกลับหัวไม่ได้ครับ แต่คุณจะต้องไปบินกลับหัวทำไมล่ะใช่ไหมล่ะครับ คุณจะต้องบินกลับหัวทำไม มันไม่มีเหตุที่คุณจะต้องไปบินกลับหัว เพียงเพราะว่าคุณต้องการเครื่องบินที่บินกลับหัวได้ แล้วคุณใช้ระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมันผลิตยาก ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์หัวฉีดเนี่ยใช้ระบบหัวฉีดกลไกเนี่ย มันผลิตยาก หัวฉีดมันผลิตยากกว่าคาร์บูเรเตอร์อยู่แล้วครับ เพียงเพราะว่าคุณอยากจะบินกลับหัวได้แค่นั้นเองอ่ะ แล้วไปเป็นยังไง ไอ้เครื่องบิน Messerschmitt เนี่ย มัน ฐานล้อ พอมันกางล้อนะครับ แทนที่ว่ามันจะกางออกมาแบบนี้ เพื่อให้ฐานล้อมันกว้าง มันกางกลับเข้ามาครับ มันกางกลับเข้ามาแบบนี้ ฐานล้อมันก็แคบ ปรากฏว่า เวลาลงจอดนะ นักบินแม่งตายมากกว่าตอนที่ไปรบกันเสียอีก เพราะว่าฐานล้อมันแคบ มันลงจอดยาก ไอ้สนามบินสมัยก่อนก็ดินดินนะครับ มันเป็นสนามบินจริงๆ เป็นสนาม มันไม่ใช่ลานบินนะครับ มันไม่ใช่อะไร มันไม่ใช่เป็นทางเทปูน แล้วคุณลองคิดดูมันเป็นดินน่ะ ฝนตก มันก็ เละไปหมดละ แล้วฐานล้อแคบๆแบบนี้ ลงมามันก็ คุมไม่อยู่ มันก็ชนตาย ชนกันเองก็เยอะ พุ่งไปชนหอบังคับการก็เยอะอะไร เละเทะไปหมด เยอรมันทำแบบนี้ทำไม ถึงทำฐานล้อกลับเข้ามา ไม่ทำฐานล้อกลางออกไปแบบนี้ แต่ทำกลับเข้ามาแบบนี้นะ เพียงเพราะว่าต้องการให้มันบินเร็วขึ้นครับ คุณจะบินเร็วไปไหนครับ ฮะ มันมีเหตุผลอะไรที่คุณจะต้องบินเร็ว ก็เครื่องบินรบมันก็ต้องบินเร็วสิ มันก็ใช่ครับ แต่มันบินเร็วขึ้นมาอีกนิดเดียวเอง มันไม่ได้มีผลอะไร มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย สุดท้ายมันก็ ไปสู้กับ Spitfire ไปสู้กับ Mustang มันก็แพ้ไงครับ ตอนหลังทำเครื่องบินอะไรนะฟอกเกอร์หรืออะไร ที่โรงงาน BM ทำเครื่องให้เป็นเครื่องลูกสูบเรเดียนนะ มาแทนนะครับ มันก็ พัฒนาแล้วครับก็คือทำล้อกลางออกมาแบบที่คนอื่นเขาทำกันนะ แต่เครื่องยนต์มันแพงเกินครับ คือกะว่าจะทำให้มันแบบดีเยี่ยมเลยแล้วในขณะเดียวกันครับมันก็ทำเครื่องเจ็ตออกมา ME 262เหรอประมาณนั้นนะที่เป็นเครื่องเจ็ต2เครื่องห้อยอยู่ใต้ปีก โอ้โห มันประเสริฐเลิศล้ำมาก เมื่อเทียบกับเครื่องบิน ลูกสูบ แต่ว่า แล้วไงล่ะ มันแพงครับแล้วมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่งยังเอาแน่เอานอนไม่ได้สุดท้ายมันก็สู้ไอ้เครื่องบินลูกสูบสู้ไอ้พวกสปิตไฟร์สู้ไอ้พวกไอ้มัสแตงไม่ได้ นะ ก็เนี่ยแหละครับเยอรมันเขาก็ทำแบบนี้อยู่ตลอดนะ อันนี้พูดถึงเรื่องทางวิศวกรรมนะครับเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่า over engineering นะคือเกินเหตุอะวิศวกรรมที่มันเกินอะมันดีเกินอะ ในทาง ยุทธศาสตร์ก็เนี่ยแหละครับอย่างที่เอา เรือดำน้ำอ่ะเป็นร้อยร้อยพันพันลำคนเป็นหมื่นหมื่นคนอ่ะไปเพื่อสกัดเสบียงอ่ะไม่ให้อังกฤษได้รับเสบียงจากอเมริกาจากแคนาดา แล้วมันได้อะไรขึ้นมาครับมันไม่ได้อะไรเลยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยสุดท้ายก็เจ๊ง นะ เอาเรือดำน้ำออกไปเนี่ยเขาประเมินว่า คือเขาออกไปในทีหนึ่งมันไม่ใช่ออกไปทีละลำนะครับมันออกไปทีหนึ่งเป็น10ลำ แล้ว มันไม่ใช่ทุกครั้งที่จะเจอกองเรือเสบียงเนี่ย แล้วเจอเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำลายกองเรือเสบียงนั้นได้หมดนะ สรุปว่าเขาพูดว่า หารมาแล้วเฉลี่ยเนี่ย สิ่งที่เยอรมันจมลงไปได้เนี่ย มันมีมูลค่าความเสียหายน้อยกว่าที่เยอรมันน่ะถูกจมเสียอีกนะ มันก็เจ๊งอะสิครับใช่ไหม เยอรมันทำอะไรแบบนี้ตลอด ตอนแรกก็อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่ากันนะครับก็ไม่รู้จริงไม่จริงอะนะก็เยอรมันก็เป็นพวกกับรัสเซียเนี่ยแหละ แต่ว่าพอดีสตาลินเนี่ยแกมาเยอรมันมาคุยกับฮิตเลอร์แล้ว สตาลินเนี่ยแกเป็นคนบ้ากามอยู่แล้วแกเห็นเมียฮิตเลอร์เป็นเมียเด็กอ่ะแก ก็ อยากเอาอ่ะ ก็เลยมีคนไปบอกฮิตเลอร์ว่าเนี่ยสตาลินนะอยากเอาเมียฮิตเลอร์นะฮิตเลอร์ก็เลยโมโหเลยบอกว่าอ้าวเฮ้ยแบบนี้มันหยามกันนี่หว่ามาถึงบ้านกูจะมาเอาเมียกูอีกอ้าว ประกาศสงครามรบกับรัสเซีย แทนที่ว่าตัวเองมีพวกอยู่ดีๆอ่ะ ดันไปทะเลาะกับเขาเพียงเพราะไอ้เรื่องเมียเรื่องอะไรแบบนี้ ซึ่งมันไม่มีเหตุผลเพราะว่ารัสเซียเนี่ยเขาสามารถที่จะหนุนเยอรมันได้เพราะประเทศเขาใหญ่ เขามีทรัพยากรเขามีน้ำมันเขามีเหล็กเขามีอะไร แล้ว พอเยอรมันเนี่ยไปรบกับรัสเซียด้วยเนี่ยกลายเป็นรับศึกสองด้านทั้งด้านตะวันออกทั้งด้านตะวันตก นะครับ ซึ่งลำพังแค่ศึกด้านตะวันตกเนี่ยมันก็ลำบากอยู่แล้ว รบกับอังกฤษรบกับอเมริการบกับอะไรมันก็ลำบากอยู่แล้วคุณยังไปเปิดศึกกับรัสเซียอีก มันจะไม่เจ๊งได้ไงอะครับนะ คือเรื่องนี้ มัน เขาก็คุยกันมานานนมแล้วแหละ เขาก็วิเคราะห์กันเขาก็เอามาเป็นกรณีศึกษากันมานานแล้วล่ะว่า ทำไมเยอรมันเนี่ยซึ่ง มีวิศวกรรมที่ล้ำเลิศมีอะไรที่มันโหสุดยอดทั้งนั้นเลยทำไมมันถึงแพ้สงครามทั้งสองครั้งเลยไม่ ก็มันเป็นมันทำแบบนี้ คือคนเยอรมันเนี่ยเขามีปัญหาครับเขาจะต้องทำอะไรที่มันคุณภาพออกมา แต่ว่าในยุทธศาสตร์เขาเนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์ ที่มันไม่เข้าท่ามันเพ้อเจ้ออ่ะ มันไม่มีทางเป็นไปได้อ่ะ อาจจะไม่ทราบกันว่า เยอรมันเนี่ยเขาก็ทำอาวุธนิวเคลียร์ออกมาจะสำเร็จแล้วนะครับแต่ว่าโดนอเมริกากับอังกฤษเนี่ยส่ง หน่วยพิเศษเข้าไปถล่มโรงงานนิวเคลียร์เนี่ย เขาไปทำอยู่ที่นอร์เวย์ครับ ก็ไม่รู้ว่าทำทำไมนะครับ <laughs> มันไร้สาระอ่ะ คือ เอ๊ะนิวเคลียร์มันไร้สาระคือคุณต้องใช้เงินไงแล้วแทนที่คุณจะลบไปก่อนคุณกลับไปนั่งวนไปสร้างไอ้โรงนิวเคลียร์เนี่ยโรงผลิตอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่มันก็เหมือนไอ้เครื่องบินเจ็ตน่ะ ไอ้ ME 262อ่ะ คือคุณก็ไม่รู้ว่ามันจะทำสำเร็จแล้วมันจะใช้ได้ดีแค่ไหนแต่คุณกลับไปทุ่มเวลาทุ่มเงิน แล้วตัวส่วนตัวผมนะผมเคยดำน้ำลงไปใต้ทะเลสาบอ่ะ ผมเจอไอ้ของประหลาดของสมัยโบราณเนี่ยเยอะมากเลย เข้าใจว่าเขาเอามาทิ้งนะครับ คือ แล้วมึงทำทำไม มีเครื่องบินอะไรก็ไม่รู้ที่หน้าตาไม่เหมือนเครื่องบินน่ะ เยอะแยะเลยครับเยอะแบบ คือเยอะอะเยอะแบบโหมันเอามาทิ้งเป็น แม่งแทบจะถมทะเลสาบได้อะ ก็ ผมก็เคยเจอเงินไงครับเจอเงินปลอม ธนบัตรนะครับ ใบละ1 ล้านปอนด์ ทุกวันนี้ก็ประมาณใบละ60 ล้านบาท ผมเจอเป็นหีบๆเลยเจอเป็นหีบๆแล้วเจอหลายหีบเลยแล้วเอาขึ้นมาดูเนี่ย ไม่มีใครเชื่อครับว่านี่มันคือธนบัตรจริงๆไม่มีใครเชื่อว่านี่คือ มันไม่มีหรอกธนบัตรบ้าอะไรใบละล้านปอนด์ แล้วมันมาอยู่ที่เยอรมันได้ไงวะมันธนบัตรอังกฤษน่ะ ปอนด์น่ะมันเงินอังกฤษน่ะมันมาอยู่ที่เยอรมันได้ไงใบละล้านปอนด์เป็นโหเป็นลังๆเป็นหีบๆผมก็เลยคิดว่ามันเป็นของปลอมไงครับมันคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก จริงๆมันก็เป็นของปลอมนั่นแหละมันเป็นธนบัตรที่เยอรมันน่ะพิมพ์ขึ้นมาเอง นะครับแต่เอามาใช้ได้นะครับเพราะว่ามันพิมพ์เหมือนมาก เอามาใช้ได้ โอ้โหคุณใช้แค่ใบเดียวก็ยิ้มแล้วผมเจอเป็นลังๆเลยอะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังเจอพวกถ้วยโถโอชามเจอสมบัติโอ้โหเยอะแยะไปหมด ที่บอกอะมันก็เจออยู่ในแหล่งตรงนั้นแหละไอ้ที่มันมีเครื่องบินบ้าบออะไรนะ เขาก็มีการเจอกันอยู่เรื่อยๆครับ คือเนี่ยเยอรมันพยายามจะทุ่มเทกับอะไรที่มันไร้สาระ เหมือนอย่างญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นก็พยายามจะทุ่มเทกับอะไรที่มันไร้สาระเช่น การสร้างไอกองพัน731เหรอ ที่วิจัยอาวุธเชื้อโรคอะไรแบบเนี้ยคือมันทำไปทำไมวะ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย หรือการที่พยายามญี่ปุ่นแทนที่ว่า จะรบ ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ กลับมาพยายามที่จะกอบโกยของประเทศทางผ่านน่ะ ที่มันมีทองญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ไง คือมันไม่ได้ มันไม่มีเหตุผลนะมันถึงได้แพ้ไอ้ทั้งสองทั้งเยอรมันทั้งญี่ปุ่นเนี่ยมันถึงได้แพ้ไงครับเพราะว่าแม้ว่ามันจะดีแต่ว่ามันก็ คือเทคโนโลยีมันดีอ่ะอาวุธมันดีแต่ว่า มันมียุทธศาสตร์ที่ห่วยนะครับมันก็เลยแพ้ไงมันไม่ได้แพ้เพราะอะไรนะครับมันห่วยไอ้ยุทธศาสตร์อ่ะ ยุทธศาสตร์มันไม่เข้าท่า ก็อย่าง Pearl Harbor เขาบอกว่ามันเป็นยุทธวิธีที่ยอดเยี่ยมแต่เป็นยุทธศาสตร์ที่ห่วย คือการโจมตี Pearl Harbor เนี่ยโอ้โหทำได้อย่างดีมากเลยแต่ว่าคุณเคยคิดไหมว่าคุณโจมตีไปแล้วเนี่ยแล้วมันผลมันจะเกิดอะไรขึ้นมา ญี่ปุ่นบอกว่าก็ เป้าหมายเนี่ยคือจะจมเรือบรรทุกเครื่องบิน ให้ได้ แล้วเขาก็ถามว่า แล้วคุณคิดไหมถ้าคุณจมเรือบรรทุกเครื่องบินไม่ได้เนี่ยคุณไปแล้วเนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินมันไม่อยู่คุณไม่ได้จมมันเนี่ยผลมันจะตามมาเป็นยังไงก็ตามมาเป็นแบบที่แพ้นี่ไงครับ มันไม่เข้าท่า ก็ทั้งคู่แหละครับทั้งเยอรมันทั้งญี่ปุ่นเนี่ยเข้าคู่เข้าขากันดีเลยปัญญาอ่อนพอกันทางด้านยุทธศาสตร์เนี่ยรบกี่ทีกี่ทีผมก็บอกได้เลยว่ามันแพ้ครับ แพ้อเมริกาแน่นอนกี่ครั้งก็เหอะ รบกันอีกเนี่ยวันนี้ต่อให้พรุ่งนี้มันรบกันเนี่ยรบกันคืนนี้เลยเนี่ย ถ้าไอเยอรมันกับญี่ปุ่นเนี่ยจับคู่กันนะครับอังกฤษจับคู่กับอเมริกาเหมือนเดิมนะ ไอคนชนะมันก็ชนะอยู่อย่างนั้นไอคนแพ้มันก็แพ้อยู่อย่างนั้นอ่ะยังไงก็แพ้ครับ แต่ญี่ปุ่นชนะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเขาไม่เข้าข้างคนเยอรมันครับ คือเขาก็ บอกว่าก็เหมือนไทยอ่ะไทยก็ชนะสงครามโลกที่หนึ่งเพราะว่า เข้าฝ่ายที่ชนะนะ จริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ มากไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ ปืนกลมือเนี่ยปืนกลมือเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องน่าสนใจ อย่างปืนกลมือสเตนเนี่ย Sten gun หรือว่าปืนกลมือ M3 เนี่ย มันเป็นปืนที่ ทำง่ายครับ ผลิตได้ง่าย ใครก็ทำได้คุณไม่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ได้คุณก็ทำปืนกลมือได้แล้ว แล้วก็ราคาถูกนะ ในขณะที่ MP40 เนี่ยโห ดูแล้ว มันทำยากเหลือเกิน <laughs> มึงจะต้องทำอะไรขนาดนั้นนะอ่ะก็ คลิปนี้เอาประมาณนี้เริ่มจะยาวอีกแล้วอ่ะ20กว่านาทีละเอาละครับขอบคุณครับสวัสดีครับก็ถ้าจะรมดำก็ซื้อนะครับจะสอบถามก็สอบถามคือถ้าจะซื้อเนี่ย ผมเรียนแนะนำนะคุณโทรมาคุยก่อนดีกว่านะครับอยากให้คุยก่อนเพราะว่ามันมีเหตุการณ์หลายครั้งนะครับที่โชคดีที่คุยก่อน ที่เจอบ่อยๆก็คือ เบเรต้า92อยากจะรมดำก็อันนี้ก็จะบอกเลยว่ามันรมดำไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้ครับขัดขาวไปปัดเงาไปอย่างมากพ่นสีครับไม่ต้องไปคิดว่า จะรมดำมันทำไม่ได้ แล้วถามว่าอ้าวแล้วโรงงานมันทำออกมาทำไมทำได้ก็คุณดูที่โรงงานมันทำออกมาสิครับ พูดง่ายๆภาษาบ้านๆก็ส้นตีนนะครับมันห่วยครับ ก็โรงงานมันทำออกมายังห่วยแล้วคุณจะให้มันดีมันทำไม่ได้ครับดังนั้นอย่าไปทำมันเลยครับถ้ามันทำได้มันทำแล้วไม่ดีอย่าไปทำครับทำก็ทำให้มันดีๆครับง่ายๆปรึกษาโทรมาคุยก่อน เราจะได้ ไม่ต้องเสียเงินฟรีครับคุณจะได้ไม่ต้องเสียเงินฟรีผมก็อยากขายของแต่ว่าถ้าคุณซื้อไปแล้วมันใช้ไม่ได้มันไม่เข้าท่า มันก็ เสียเงินเปล่าคุณเสียเงินเปล่าผมได้เงินมาผมก็ไม่สบายใจครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ